กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อสาวนวลมื้อนี้เนาะทางสาวนวลก็มาพี่ละพ่อพี่น้องเอ้ยทางบ้านน้องมวยแล้วก็ทางบ้านบ่าวพัดเพิ่นพ่อพี่น้องอ่ะมื้อนี้ก็สิมาไถ่ถามเนาะทางเพิ่นหลังจากที่ว่ามาเยี่ยมมายามทางแม่เพิ่นที่ว่าป่วยแล้วก็บ่สบายเนาะพ่อพี่น้องเนาะอาการเพิ่นเป็นจั่งใดพ่อพี่น้องเอ้ยดีขึ้นแล้วบ่หรือว่าแนวใดเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยอ่ะจั่งใดก็ไปลุ้นไปชมกันเลยเนาะพ่อพี่น้องเนาะตอนนี้ก็กำลัง
ยังว่าไผสิคิด
อืม
ก็ลมกับเมียอยู่ โดยก็จักสิเฮ็ดแนวใด
สบายดีเด้อ
สบายดีสาวนวล
สบายดีสาวบัว
สบายดีเช่นกัน
อ่
แล้วก็
มากับสาวนวลเพิ่นมื้อนี้ตามสบาย
า โดยสบาย
มืดกึ้งครึ้มอยู่
เอ้อ
<laughs>
เป็นจั่งใดเนาะ
โดยกำลังลมกับสาวไลเพิ่นสาวบัวไล
สาวไลสาวบัว
สาวบัวไลเพิ่น
อืม
เออ
มาหลายผู้หลายคน
อ่ะเป็นจั่งใดอาการของแม่บ่าวพัด
อาการของแม่เพิ่นก็ดีขึ้นแล้ว เพิ่นก็ดีปึ๊บก็ไปหาบเครื่องตลาดคือเก่า
อืม เอ้าเพิ่นขายเครื่องบ่
เพิ่นเป็นหยังอะนะแม่เจ้าบ่
เพิ่นเป็นเมื่อย เป็นหยังหัวใจพลิ้ว เป็นความดันน่ะ
อื ม
บัด บัดเพิ่นเมื่อยเพิ่นก็เมื่อย
เออๆ
อุ๊ย
คือว่าแหละเนาะ อายุหลายแล้วก็
แม่นครับ แม่น
จักอิหยัง
ขอโทษเด้อสาวนวลเด้อ
โดยโดยโดยบ่เป็นหยัง
ตามสบายบ่
ลม ลมกับเมียเฮ้ย
อืม
ว่าข้อยน่ะสิไปเฮ็ดเวียกคือเก่า
อืม
อืม
ลมกับเมียอยู่ เมียว่าเจ้าสิไปได้จั่งใด ว่าเพิ่นมาหาบ่พบบ่พ้อเจ้าก็ เพิ่นก็อื้อ
ยากเด้เนาะ
มันยากเมียว่า เจ้าเป็นคนไปดินไปดอน ไปนำเพิ่น นำบ่าวสอกบ่าวเซียง หลายคนเข้ามาก็เข้ามาหาเจ้า
อืม
แม่น
พวกข้อยน่ะก็ มันก็ไปได้อยู่ ก็ทั้งลูกทั้งหยังเพิ่นว่า ไผก็มาหาแต่เจ้า
อืม
บัดทางเราบัดอยู่บัดก็คือว่าหั้นแหละ
คันคือเมียไปก็ยากอีกเนาะลูกเต้าอันนี้
แม่น คันคือเมียไปบัดลูก ก็ทางเราก็ได้
อืม
เราแหละอยากผู้เป็นหลักครอบครัวแล้วก็อยากไปหาเงิน ไปเฮ็ดก่อสร้างน่ะ
แม่นแม่น
แม่นถ้าว่าเรือนชานแล้วเนาะ
ย้านบ่กุ้มบ่กาง
ก็ถือว่าสะดวกสบายไป
บัดเมียผัดมาเว้าว่าย้านบ่าวเซียง ย้านหลายคนมาหาบ่พ้อเจ้า ลางเทื่อเอาดินเข้าเรือนเฮ็ดเรือน
อืม
อืม
ไปเบิ่งดินเบิ่งเรือนว่าซั้น ก็คิดไปคิดมาก็คือแม่นความเมีย
แต่ว่าดินนี่ยังบ่ได้เอาเข้าเนาะ
ดินนี่ยังท่าทางบ่าวจันเพิ่น
โอ้เออๆๆ
โดยบ่าวจันเพิ่นสิมาเอาเข้าให้ เพิ่นยังขึ้นเหนือ
เขาเพิ่นลงมาพู้นแหล้วเนาะ
แม่น แต่ว่าก็พังไปเป็นแนวใด
อืม
แต่ทางเรานี่ก็อยากไปเฮ็ดเวียกแหล้ว เว้าตามความจริงแหละ
อืม
อยากไปเฮ็ดเวียก
บ่รู้ว่าเพิ่นมามื้อใด
แม่น
งานหลายแหน่เนาะ
อืม
ไปเราก็ อยู่ไปก็คือว่าหั้นแหละ นมลูกแหน่ ความอยู่ความกินแหน่
อืม
อืม
ไปแล้วก็หยุดเฮ้ยบ่าวพัด
แต่ละมื้อ
มื้อใดเพิ่นมาก็หยุด
แม่น
เพิ่นอาจสิโทรหา
เราผัดพู้น เราไปเราผัดนอนอยู่พู้น
บ่รู้เดะซั้นเนาะ เออ ไปนอนอยู่พู้น
อืมไปนอนอยู่พู้น
แม่นไปเราผัดนอน เราบ่ได้เที่ยว มันบ่มีรถเที่ยวมันยาก
อ
เป็นแนวใดซะรถืนี่น่ะ
ม
อันนี้ก็ถังน้ำมันรั่วเดะ ซื้อน้ำมันมาใส่ก็ใส่กระตุกปะไว้
เออ
บัดสิไปก็ถอกใส่
อื
ป๊า
ม
คือลีนนี่ก็จอดในไสก็รั่วในหั้น มีแต่หม้องลีนย้อยเดะนี่
อืม
โอ้
มันย้อย
มันซึมเนาะ
แม่น มันซึม
นี่แหละมันเก่า
ยากอีก
นี่แหละก็คือเราขี่ไปดินก็ขี่ไปได้
อืม อืม
แต่บัดไปปะแม่นแล้วน้ำมันเพิ่นย้อยออก มันแบบมันซึมออกซั้นแม่น
เพิ่นสิกินน้ำมันเนาะ
คิวน้ำมัน
อืม
สิซื้อใหม่ก็คือว่า
ขิวน้ำมันกุ้ม
ทั้งลีนแหน่
แหละเนาะบ่มีเงิน
เราก็บ่มีก็อย่ามันขี่ไป
ๆแม่นแม่น
น้องบอมก็มื้อไปมื้อบ่ มื้อเช้านี้ติดรถยากก็บ่ได้ไปส่ง
อืม ถ้าว่าไปบ้านใหม่ก็ขี่รถคันนี้บ่
อืม
ก็คันนี้แหละ
อืม
โดย หากจุดหนักอะส่วนหลายเราก็ให้เพิ่นไปส่ง ลางเทื่อแม่เพิ่นก็ไปส่งน้องบอม
อืม
ติดได้ก็ไปส่งลูก คันติดบ่ได้ก็ปะ มื้อนี้ยันบ่ได้ มันม่อนกะรวยกะรวยกะรวยอยู่ แล้วก็ปะ
โอ้ ยัดขาด
น้องบอมก็ แม่น
ขาดเบิดเนาะ
อืม
เราเปลี่ยนแล้ว
บ่
เปลี่ยนกลับมาก็คือเก่า
อืม
เปลี่ยนสี่แสนปลาย
โอ้ อ้อ
หาเงินบ่ทันได้แบบนี้เนาะ
แม่น
หาบ่หวาดบ่ไหวแล้วแบบนี้
หาบ่ไหวแล้วสาวบัวเอ้ย
อืมถือว่าไปก็บ่ได้อยู่ได้นอนกันเลย ได้พากันมาเลยบ่
แม่น
อืม
มีแต่เมียแหล้วเพิ่นนอนเบิ่งย่าน่ะสองคืน
โอ
อืม
้
พอดีเพิ่นไคแหน่แล้วก็เพิ่นโทรให้เมือเอาวานนี้ก็เมือเอาเพิ่นมื้อวานนี้
อืมอือ
โดย ยากสาวบัวเอ้ย สาวนวลเอ้ย
ๆ แม่นแม่น
ดึงซ้ายบิดขวา ดึงหน้าบิดหลังก็อุกคือกัน
ยากหั้นแหละ เฮ็ดได้ใดซะ
อือคันเราไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบัดเราผัดไปนอน
โอ้ เบาอะดีเนาะรถเพิ่น
แม่น ลางเทื่อก็แต่กี้ก็พู้นไปเฮ็ดอยู่ทางปากช่องพู้น
อืม
ไปนำเพิ่น แนวคือหัวหน้าอยู่สวรรค์แล้วเพิ่นก็พาไปทางนั้นทางนี้
อืม
อืม
เราไปแบบขัวทางหั้นนะ
อิหยังเดะ เพิ่นมาหยังเดะน่ะ คือแซวแซวอยู่ทางนั้น
เพิ่นมาแบบขัว ไปแบบขัวทางนี่แหละ เพิ่นพาไปไสก็ไป
เออ
ลางเทื่อเพิ่นก็ไปตามอั่นก่อสร้างเนาะ เฮ็ดเรือนอยู่หม้องนั้นหม้องนี้นะก็ไปนำเพิ่
แม่น
อืมอือๆ
น
หากนานนานมาจอบลูกจอบเมีย
เป็นเดือน
อืม
เป็นเดือนมาเทื่อหนึ่ง
อืม
เป็นเดือนเราจั่งได้มา ลางเทื่อเราไปทางไกลเราก็บ่ได้มา จนเฒ่าหัวหน้าพามาจั่งมา
อืม จนเฒ่าได้ออกเวียกยากงานเราเนาะ
แม่น แม่น
ยากอยู่ได
ส่ำคืออั่น เพิ่นพามาก็ถือว่าโจ๊ะ สองสามมื้อเป็นอาทิตย์
แม่น ก็คือ
แม่ นแม่น
คือเป็นเงินเป็นคำนี่ลูกเมียบ่มีใช้เราก็โอนมา
เออ
ฝากมาประมาณนี้
อืม ก็สบายอยู่เนาะ
แม่น เราก็ฝากมา
อืมสบายแบบหนึ่ง ถ้ามีเลขบัญชอกบัญชี บัดเฮ็ดงาน ผัวเฮ็ดงานทางนั้นแล้วก็โอนมาให้เมียทางพี้
แม่น
อืม
เราก็ฝากมาเอา
หาไปบ่เรา <chuckles> มีหน้าที่หาไป
สู้สู้
แม่น
เว้าพัดเอ้ยเฮ็ดจั่งใด
บ่บอกแล้วว่าหาอีก เพิ่มอีกคนหนึ่งอะเนาะ บ่ได้เดะแบบนั้น หาเงินบ่หวาดบ่ไหว แบบนั้น <chuckles>
โอ๊ย สาวบัวเอ้ย บ่าวพัดนี่คือสิบ่คิดแหละ
<laughs>
บ่าวพัดพอแหละ
พอแล้วบ่
เมื่อยแล้ว
คนเดียวนี้แล้วเนาะ
เออ
แม่น
เออ
ก็คือบ่าวพัดก็ เคยมีอยู่เมียน่ะ
อา
แต่คนนี้สิขอเป็นคนสุดท้ายแหละ
บ่
อื
แม่น
ม
เราก็เริ่มเฒ่าเริ่มแก่แล้ว อายุก็สามสิบ สามสิบปลาย
ตัดไปนวลเอ้ย
โอ
มันก็บ่ไหวส่ำนั้นเดะ
้ โดย แม่น
แม่น
สงสัยมันร้อนแรงจัก
ลูกเต้าเราก็เริ่มใหญ่แล้ว
อืม
สิได้กินเหือกินแรงแล้ว
แม่น ไปย้ายพอกเรื่อยเรื่อยเจ้าก็บ่ได้เดะ
อืม
เหือแรงเจ้าก็สิลงไปเรื่อยเรื่อยเดะบัดนี้
แม่น
นวล คือบ่ขึ้น สงสัยมันร้อนนวลเอ้ย ไปอยู่จั่งเบิ่งหา
เมียไปไสซะคือสะม้อยสะมิ่งอยู่
เมียเพิ่นเอาลูกไปเล่นอยู่เรือนนางผลพู้นแหละ
อื
ไปเล่นเรือนนางผล
ม อากาศเย็นเนาะอยู่นี่เนาะ
แม่น
โอ้ เย็นเย็นเย็นพ่อพี่น้องเอ้ย สู้ต่อไปเฮ็ดแนวใด คนเราบ่สู้มันแฮ่งบ่บืนหน้ามันแฮ่งกะเต็ก
แม่น
อือ
ก็
ท้อแท้แฮ่งกะเต็กเดะ บ่าวพัดเดะ
ก็คิดอยู่คิดสู้ต่อไปแต่ว่าคิดอยากไปเฮ็ดเวียกสำนวนเลย
แม่นแม่นแม่น
เราก็ไปทางหนึ่งไปวิดทางหนึ่ง
ปรึกษาเพิ่นเบิ่ง ไปไกลเติบแหล้วเนาะ
ก็ไกลแหล้วทางในเมือง ถ้าเพิ่นพาไปก็ทางใต้พู้นแหละไป
อืม โอ้ เออๆ พาไปไสก็ไปหั้นเนาะ
แม่น
แล้วเรือนเราพู้นแหล้ว
มันก็กำกับบ่ได้โตนี้
ซอยเนาะ
หึ
ถ้าเฮ็ดเวียกแถวใกล้นี่เอาแล้วเรือนแล้วชานเราพู้นแหล้ว
เฮ็ด มันหายากเดะแถวนั้นบ่มี
อืม เวียกแถวใกล้นี่บ่อยากมีบ่
บ่มี มี
ถั่วก็บ่ได้ขายติ
อืม
หมากถั่วก็
บ่ได้เฮ็ด
คันเราเก็บขายก็เก็บขายก็พอได้แต่เจ็ดแปดสิบแสน
อืม
ก็คือขายหมากแตงก็ได้สี่ห้าแสนได้ห้าแสน หมากถั่วหมากแตง
ใช้จ่ายก็เบิดแหล้วเนาะ
แม่น
เงินส่ำนั้นคือว่าหั้นล่ะ
ใช้จ่ายก็เบิด เราไปเฮ็ดเวียกยังว่าเราบ่มี เราพอได้เบิกเอาสี่ซาห้าแสนก็ยังไคแหน่
แม่ นแม่น ซื้อกินซื้ออยู่เล็กน้อยก็เบิดแล้วส่ำนั้น
แม่น อันนี้เราก็ ซื้อมาอยู่แบบนี้เราก็มันบ่คือว่าแหละ สำนวนใดมันบ่ทุกข์บ่ทัน มันบ่มี
อืมหงุดหงิด
เราผัด
นมลูกก็แพงหั้นเนาะ
เนาะ
เราผัดของกินอยู่คุมื้อ
เออ
แม่นแม่น
กินอยู่ทุกมื้อ จักสิเฮ็ดแนวใดแหละ ทางเราก็อยากไปแล้วบัดนี้ แม่น อยากไปแล้วเว้าความจริงนี่แหละ
ให้ เอ่อ เมียกับลูกอยู่เรือนท่า
คันเมียกับลูกอยู่เรือนบัดเมียว่าย้านเพิ่นเข้ามาเพิ่นก็ย้านบ่พ้อ บ่พ้อบ่พ้อเจ้าเพิ่นเพิ่นบ่มาหาข้อยว่ะ
อืม อืม
เพิ่นจั่งใดก็เจ้าเป็นคนทำอิฐ
เพิ่นเห็นหน้าเห็นตาแต่วิด
แม่นเพิ่นเห็นหน้าเห็นตาทำอิฐไผก็ถามหาแต่บ่าวพัดว่ะ
อืม <laughs> แม่นแม่น
ไผก็บ่าวพัด ไผก็บ่าวพัด ประมาณนี้นะ ก็เลยแบบคิด คิดบัดนี้
อืม
คิด ก็มีทางผู้ใหญ่เพิ่นก็โทรมาให้กำลังใจเราอยู่ จั่งใดก็สู้เด้อลูกเด้อ
อือ ๆ
พ่อเป็นกำลังใจให้ คันสิไปทางใดก็ให้ อั่น ติดตามเรือนชานก่อน ว่าเอาหม้องอยู่หม้องเซาก่อน แต่เราก็มาคิดนำความกิน
อืม อือ ๆ
แม่น คิดนำหมากพริก ปลาแดก แป้งนัว นมอิหยังลูกนี่แหละ
หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ
หลายสิ่งหลายอย่าง
ใช้จ่ายคือว่าแหละ
คันเราอยู่แบบนี้ผัด มันผัดบ่มีนะ เราก็เลย โอ๊ย สำนวนเอ้ย คิดอุก
อืม
แม่น เราก็คนเคยไปหั้นนะ
แม่นแม่น
ไปคนเคยไป เคยหาเงินว่าซั้นซะ
อยู่แล้วก็หงุดหงิดเนาะ
เคยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ใช้จ่ายคือว่าแหละ มันหลายสิ่งหลายอย่าง
แม่น แต่กี้ก็แม่น้องหมวยเพิ่นก็อยู่กับครอบครัวเพิ่น
อือๆ
เพิ่นก็เอาเราไปเฮ็ด เห็นเราบ่มีงานเฮ็ดก็เพิ่นก็เอาไปเฮ็ดนำ ทางลุงก็ดาย
อืม
ไป ก่อยปอกก่อยปูน ไปเฮ็ดทุกอย่างหั้นแหละ
โอ้
ช่วยเพิ่น
อ้อ
แต่กี้ก็ได้ไป ไปทุกหม้องทุกแจนะ
เพิ่นก็บ่ติดต่อมาเลยเนาะ
ไป
เพิ่นก็เนาะ
แม่น โอ้ย เพิ่นก็จั่งใดล่ะ ก็ย้านเพิ่นไปเลยก็บ่จักแหละ
อืม
ย้านเพิ่นบ่กลับดอก สาวนวลเอ้ย จั่งใด
อือ ๆ ๆ
ก็คือว่าแหละ ตามบุญวาสนาไผมัน
แม่น ๆ
เนาะสาวบัวเนาะ ตามบุญวาสนาไผมันว่าก็
ฮอดขั้นฮอดคราว
คนเรา
เว้าง่ายง่ายซะเนาะ
ฮอดฮอดคราวมัน
แม่น แม่น ว่าแหละ คู่คิงเรามาส่ำนั้น
อืม
จากกันไปส่ำนั้น แต่ก็แบบนี้ก็บ่คักเดะ บ่าวพัดเอ้ย เว้าง่ายง่ายก็เราอยากมีครอบมีครัวใหม่ก็ยากเดะแบบนี้น่ะ
บ่ยาก
ยาก
บ่ยากแหล้ว เพิ่นบ่ได้ เพิ่นบ่มีใบทะเบียนสมรส บ่มีใบร้องขอ บ่มีใบแต่ง
เอ้า เว้าอีหลีน่ะ
แบบเอากันเลย
เอ
แม่น
อ ซั้นบ
ถือว่าไปแล้วก็จบ
่ อืม สมมุติว่าเราเอาใหม่นี่เพิ่นก็บ่ได้เว้าหยังบ่
เอาใหม่ก็ได้ บ่มีหยัง
ย้านว่า ย้านว่า
บ่มีเลยสาวนวล
อืม
เพราะว่าอันนี้ก็คือบ่าวพัดเว้าแบบนี้เลยก็มันบ่แม่นครอบครัวบ่าวพัดดอก
โดย
ถ้าว่า ถ้าว่ามีใบทะเบียนสมรส มีใบร้องขอนี่ คือทางแม่น้องหมวยนี่มีสิทธิ์ไหมได้
ยากดอก โอ้ซั้นบ่
แม่น
มันคามันคาตัวนี้เนาะ
มีสิทธิ์ไหมได้ ถ้า
อืม
ถ้าว่าเจ้าเซ็นในบทบันทึก งัวบ่ นาบ่ คำบ่ ถือว่าทางนี้ได้เสียเบิด
แม่น
แม่น อันนี้มันบ่มีใบร้องขอ มันบ่มีแบบเซ็นสัญญาพ่อบ้านใบหยังหั้นนะ
อืม เว้าแล้วเว้าง่ายก็หลักฐาน
บ่มีหลักฐาน
อืม
แบบเราอยู่นำกันแบบ แบบถ้าทันได้ก็ทันเอาไปโลดนะ
คือเพิ่นเว้าหั้นล่ะ
ก็คือปะง่าย
ผัวเมีย
ผัว
ผัวเมียควาย
ผัวงัวเมียควาย
<laughs> แม่น
แม่น
ผัวเมียควายหั้นล่ะ คือว่าบ่มีหลักฐานพยานหยังเนาะ
ผัว แม่น อันนี้ก็คือ
อื
อันนี้ก็มันโทษไผบ่ได้
ม อือ ๆ ๆ ๆ
เนาะ ก็คือที่คันเพิ่นมีใบทะเบียนสมรส มีลายซอกลายเซ็นพ่อบ้าน ก็ทางแม่น้องหมวยนี่ก็เว้าตามตรงก็มีสิทธิ์ปรับใหม่ได้
แม่น เพราะว่าผัวไปบ่กล่าวเนาะ
แม่นคือว่าคือเพิ่นใช้คำบาทหนึ่งออกสองก็จำเป็นได้เสีย
อืม
ถือว่านาก็ต้องได้เสีย อันนี้มันบ่มีหยังเดะ
อื
ก็ถือว่าไปแล้วก็จบ
ม
คันคือว่าลูกผัวเพิ่นสิคืนมาเอานี่ก็ อันนี้ก็เว้าตามตรงก็แล้วแต่จิตใจของเพิ่นเอง ว่าสิรับเอาคืนบ่หรือบ่รับประมาณนี้
อืม แม่นแม่น
เนาะ ก็ขึ้นกับจิตใจเพิ่น
อันนั้นก็แต่งแปลงเรียบร้อยเนาะ
แม่น
อืม ๆ ๆ
คันมันแต่งมันแปลงเรียบร้อยแล้วมันก็ไปยากเนาะ คือคนเรานี่มันก็ไปยาก ไปก็ได้มีข้อแม้
มันก็บางคนที่ว่าเก่งกล้านี่ก็สามารถเอาได้คือกันได
แม่นสามารถ
เพราะว่าเรามีลูกมีเต้านำกันแล้วเดะ
แม่น
อืม แต่ว่าเลาก็ง่ายอยู่
เอาได้ ก็อิงตามเพิ่น ครอบครัวเพิ่น
อืม
เราก็บ่อยากแนวเว้า
แม่นแม่น หยังเดะทางนั้นน่ะ อ้า หมดคันบ่น่ะ
แม่น ขึ้นน้ำตาล
หมดคันกินขนมแหละบัดนี้
<laughs> น้ำตาลแม่น
น้ำตาลบ่ โอ้
โอ๊ย เอามาแต่โดน แม่เพิ่นซื้อไปขาย
อืม หมดคันหลายหลายพู้นเนาะ
แม่น
สาวบัว
เบิดแหละลูกน่ะ
นั่งอยู่หั้นก็โอ้ยหลาย
ครบเบิดลูกแหละ
ครบลูกแล้วบ่
อย่าให้ลูกกินเด้
<laughs> น้ำมูกย่อยแล้วบ่
สบายดีดูลูกสบายดีดู
สบายด
สบายดีป้าลุงดูลูก
ี เฮ้ยเอ้อ
สบายดีเด้อเฮ้ย
เสียงหายเอ้เนาะเพิ่นก็ได้ อืม
อะจ๊ะๆๆๆอาอันนี้ก็ลูกสาวหล้าเด้นี่ก็
อืมลูกสาวหล่า
อืมลูกสาวหล้าบ่าวพัดเด้
ลูกสาวหล่าลูกสาวโทนน่ะนี่
สบายดีลูก ถูหญ้าไหม ถูหญ้า
เอ
สบายดี้
อา ยิ้มเลย ยิ้มเลย <laughs>
อุ๊ย
เออเห็นแม่เลย
ติดแม่เพิ่นติดแม่นะบ่ได้อยู่นำพ่อ้
โอ ย
โอ๊ยเหี่ยวแหละ
ก็บอกง่ายๆมีแต่แม่เอาเนาะ
แม่น
เห็นแม่แล้วเอ๊ะเด้อ
เฮ้ยอะไปเปลี่ยนเครื่องให้อะ
อืม <laughs> เออ
อ๋อ
อยากนอนน่ะบ่
เพิ่นนอนหาก็ตื่นแล้วก็อาบน้ำ
โอ้
เฒ่ามาแม่เฒ่า ให้เด้บ่ได้อยู่นำพ่อเดะ
อืมอืมเคยติดแม่เคยไปนำแม่แม่นแม่น
นั่นแหละ บ่แม่นว่าพ่อบ่อยากเอาเดะแม่นบ่แม่นว่าพ่อบ่อยากเอาเพิ่นติดแม่ให้แก้วมันพุ่นนะเข้ากล้อง
อืม
ติดแม่แหละไปจอบเบิ่งดินก่อน
อืม โอ
ไป้จอบเบิ่ง
สิได้ออกไปดินใหม่
แม่นตอนค่ำๆแดดมันออกแล้วก็สิออกไปดิน
อื มอือๆ
แยกคิดว่านมเลย
โดย
อะขนมไว้ให้
โดยขอบใจเด้อสาว
ลูก
ให้ลูกให้เต้า
บัวเด้
<laughs> แม่น
อขอบใจหลายๆ
อืม
ตอนมาผาก
โดย
ลูกก็ให้ยั่ว
อากาศก็ร้อนแรงเนาะ
แม่นร้อน
หนาวกับร้อนเอาอันใดบ่าวพัด
เขาว่าสิเอาหนาว
เอาหนาว บ่ต้องใช้พัดลมบ่
ปัญหาผ้าหาหยังเนาะ
แม่น
หาผ้าหาหยังห่มได้เด้
อันนี้คือเราร้อนนี่เราเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ยากเฮ็ดหยังก็ยาก
ตุ้มได้ แม่นแม่น
ถ้าเราหนาวนี่ก็ยังธรรมดาเดะปกติ
อืม
แม่น
อืม
น้ำบ่อาบก็ได้บ่
แม่น้ำบ่อาบก็ได้
<laughs>
บ่าวพัดนี่
อันนี้ยังได้
<laughs>
ได้ตักหลายเที่ยวเดะ
บ่าวพัดนี่ ถึงสิหนาวส่ำใดบ่าวพัดก็ต้องได้ต้ม
อืม ต้มอาบเนาะ
ต้มเอาแม่น บ่อาบแล้วอยู่บ่ได้
อืม
อยู่หลายคนเด้เนาะ
เราเคยอาบแหล้วเนาะ
แม่น แม่นเราเคยอาบต้ม
นอนบ่หลับเลยถ้าบ่ได้อาบสะบัว
แม่น
เห็นหวัดแท้เนาะ
นอนบ่หลับ
อ้าวอิหยังเด้
โว้ย
ไห้บ่คือหัวน่ะ
ร้องเอา
<laughs> เออ
สิบเดือนแล้วเดะ
อ้าว บ่ได้กินนมแม่บ่จ๊ะ
เออ แขวโป่ง
นมแม่น่ะเพิ่นมันบ่อยากมีแหละ มีแต่กินนมวัวแดง
พ่อกินหลายโพดเนาะ
หะ
พ่อกินหลายเนาะ
บ่ บ่ได้
<laughs>
<laughs>
กิน
โอ้ยสาวบัวก็
ทางเพิ่นบ่มี
<laughs>
เออซื้อเอาเนาะ
อืม
โดย
อืม
แต่กี้น่ะ
อืม
แต่กี้น่ะเพิ่นกินนมอั่นงัวแดงรสจืด
โอ
อืม
้
เว้ากันขอโทษนำเพิ่นกินนมงัวแดงรสจืดแล้วมันเฮ็ดให้ ทางมันเฮ็ดให้เป็นถ่ายบ่ถ่าย
เออ
อืมอืด
หกมื้อเจ็ดมื้อถ่ายเทื่อหนึ่งแล้วมันแข็งมันแบบ
อือๆๆ
ลูกหั้นบ่
มันถ่ายออกบ่ได้
ลูกหั้นบ่
ขี้เพิ่นนั่นแหละ เพิ่นถ่ายยาก
อืม
อืม
เราเวลาเพิ่นถ่ายบ่ได้ก็เว้าขอโทษนำ เอาสบู่น่ะยัดเข้าไป
อื
เออ ให้เพิ่นออกง่ายเนาะ
ม
เอาสบู่ยัดเข้าไปแล้วให้เพิ่นออกง่าย แล้วมันเวลามันแบบว่าขอโทษมันตกลงมามันคือคล้ายว่าขี้หินนี่
อืม
ดังบุกลงมา
อืม มันแข็ง
แล้วเราเลยมาเปลี่ยนนมวัวแดงรสหวานให้กินจั่งว่าถ่ายง่าย
อืม
เราก็เลยเปลี่ยนนมให้เพิ่นบัดนี้
แพ็กหนึ่งบ่ เป็นแพ็ก
แม่นเราก็ซื้อเทื่อละสองกล่อง เทื่อละกล่อง
เออ เป็นกล่อง
แม่น
กล่องเท่าใดบัดนี้
เราบ่ได้ซื้อเป็นแพ็ก กล่องเจ็ดพัน
อืม
ซื้อเทื่อละสองกล่อง คันเป็นแพ็กไปแพ็กหนึ่งสี่ห้าสิบ เราก็เลยบ่ได้ซื้อ ซื้อของอยู่ของกินแหน่ ครอบครัวแหน่ มันก็ผู้เดียวหาเนาะ มันละโอ้
แม่น
แม่น
ยากอยู่ใด๋
แม่น
คือว่าแหละ สิได้มีลูกมีเต้าแล้วมันก็
ลูกก็ ลูกก็สามคนเลยเนาะ
คิดไปทางหนึ่งอีกเออ
แม่นลูกก็สามคน
เฮ็ดจั่งใดสิกุ้มลูกกุ้มเมียพู้วะ
นอนแต่ละคืนก็คิดอยู่เดะ
เออ
อีกหน่อยหนึ่ง
แม่น
เดี๋ยวก็วิดแหละ
อือ
เดี๋ยวเพิ่นก็ใหญ่นั่นแหละ
มันบ่คืออยู่ผู้เดียวเดะเนาะ มีลูกมีเมียคือว่าแหละ
เพื่อวิตนี่เราสิบ่รอดบ่
เอ้า
เราสิรอดอยู่บ่สาวบัว
เด็กน้อย อั่น บ้านเราเนาะ
แม่น
หน่อยหนึ่งเราก็แบบเช่าให้กินก็ได้ ถ้าอยู่ในเมืองเนาะ สาวนวลเนาะยัง
แม
เพิ่นแนม
่น
อั่น
เพิ่นเบิ่งเดะสาวบัวเพิ่นเบิ่งเดะ
ยังเรียนอยู่ก็
บ่เคยเห็นเด้ว่ะ
เพิ่น
ยังกินเดะ
แม่น เพิ่นเบิ่งเดะ
อืม
เฮ้ย ลูกเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย แนมเบิ่งเพิ่นดูหะ โอ๊ย
<laughs>
อู้ แนมเบิ่งกล้องเพิ่นดูลูก
ยิ้มดูยิ้มดู
ผู้หญิงบ่ผู้ชาย
ยิ้มให้ดู ผู้หญิง
ยิ้ม
ผู้หญิงอืม
แนมดูลูก น้องพูด แนมดูลูก แนมเบิ่งเพิ่นดู
ยิ้มหวานดู
เอ
หยังเด้ตอมหะแมงวันแมงวัน
ว้า ว
แขวออกแขวหู
ยิ้มดูลูก ยิ้มดู คนยิ้มยากซ้ำ
เออ
<laughs>
นั่นแหละ เพิ่นก็ใหญ่แล้วเดะ
แวะ
น้องเรา
เลี้ยงปะเลี้ยงถิ้มไป
ไผซื้อให้ซั้นหนิ ไผซื้อให้
ซื้อเอง
อืม เท่าใดน่ะ
สะสามแสนแปดสิบพัน
อืม พอได้ให้เพิ่นนั่ง
จ๊ะเอ
ตามส้นเตียงเด้อ
๋ <laughs>
พอได้เพิ่นยืน
อ้าว
พอแล้วบ่บัดนี้
แพง
พอได้ไป
พอแล้ว
พอแล้วลูกนี่
เออ
โดยบ่ไหวเลี้ยงแหละ
หาเงินก่อนเนาะ
แม่น
หาเงินก่อน
ถ้าว่าแล้วเรือนแล้วชานก็ไปหาเงิน
อืม
อืม
สิปะเมียอยู่กับลูก
อ้าว ให้แล้วบัด
เช่าเช่าผลิตก่อน
อั่น
สิถิ้มก็สิหลายเดะนี่
เครื่องของเนาะ
เครื่องของนี่คันว่าไปเรือนใหม่นี่ ตัวใดมันอันนั้นก็สิถิ้ม
เออ
อืม
ปล่อยปะเบิด บ่เอาไปหลาย
แม่
คือเอาไปแต่ตัวสำคัญ
น ๆ ตัวมันจบมันงาม <laughs>
ก็แม่นก็คือไม้ตอกคอกตอนี่ก็คือแบบนี้เราก็เก็บไปเฮ็ดตูบเฮ็ดผาม เฮ็ดหม้องอยู่หม้องเซา
เออ
ก็คือมันอันแบบใดแบบหนึ่งนี่เราก็สิได้ปะ ถ้ามันดอกมันแดกก็คือมันตัวเก่านี่เฮ็ดถ่าน
อืมอืม
ได้ ได้จ้างแหล้วเนาะ ได้จ้างคนไปแล้วเนาะ
อันนี้ก็ทางเบิ่ง
อืม
บ่ยากดอก สายบุญเพิ่นลากไปคราวเดียว
อืม
<laughs>
เราก็สิขนไป ถ้าว่าเครื่องเสื้อผ้าหน้าแพรนี่ก็คือเอาไปแต่ตัวสำคัญ
แม่น
เครื่อง
อืม
อืม
เรือนก็เอาไปแต่ตัวสำคัญ ตัวใดมันอันนั้นเราก็ปะ
แม่น ๆ อืม
ขนไปเบิดก็รกอยู่พู้นอีกแล้วเนาะ
เราบ่อยาก บ่อยากเอาไปรกแม่น เราบ่อยากเอาไปมันรก เอาไปพอได้อันนั้นแล้วก็อย่า
ว่าสิถิ้มบัดสิหลายอีกแล้ว
แม่น
อืม
ยากอีกแล้วเนาะ สาวนวล
แม่น ๆยากอยู่ใดคือว่าแหละ
ถ้าตัวใดสิไปก็ไปเบิด ไปหาใหม่ <laughs> ตัวใดมันพอนุ่งได้ก็
<laughs>
หั้น
คือ อั่นนี่แหละเนาะ
อืม
ลักหัวเพิ่นหาอาบน้ำกินข้าวเนาะ
อืม โดย โดย
เจ้าสิเอาดินมาถอกใส่เรือนใหม่
โทรมาบอกอันให้ไปเบิ่งดินนำกัน
แม่น แม่น
อืม อ่ะดีใจนำซั้นนะ
ก็สี่ค่ำพู้นแหละ
เว้ายากินนี่เนาะ <laughs> เออ
ก็พอดี รถก็สิเป็นรถทางแม่น้องหมวย
อืม
แม่น ใช้รถแม่น้องหมวยไป
อืม
คันนี้ไปบ่ได้แล้ว
โดย โดย ดีแล้วแม่น้องหมวยเพิ่นก็บ่ได้ไปทางใดเนาะ
แม่น แม่น เราก็สิได้
อ่า
เราก็ได้พึ่งเพิ่นนั่นแหละ ก็บ่ประมาทเพิ่น
เออ
ก็ได้ใช้รถเพิ่น
แม่นแม่น
เมือบ้านเมือช่องไปดินก็ได้ใช้รถเพิ่น เราก็ใช้น้ำมัน
อืม
เทื่อสามสิบสี่สิบ
อืม อืม เราไปก็ต้องใช้หั้นแหละเนาะ
แม่น เราก็ช่วยกัน
อืม แม่นแม่น
เราก็ช่วยกันเรามันแม่น
อยู่ใกล้กันเนาะ
เรามันก็บ่มีเดะ
ย้ายไปพู้นก็อยู่ใกล้กันคือเก่า
โดยโดย
ก็คือคันนี้ก็คือว่าหั้นแหละ ใช้น้ำมันปะไว้ก็เบิด ซื้อมาก็ต้องใส่ในถัง
เออ
ใส่ในกระตุกไว้
เออ
โดยโดย
เราเปลี่ยนบ่ได้บ่ เปลี่ยนถังแบบ
โอ้ย คันเปลี่ยนถังบัดบ่อยากเว้า
แพง <laughs>
มันก็หนักอยู่เนาะ
ทั้งลีนทั้งหยังบัดก็แม่นเราก็บ่อยากอันนั้นเพิ่นแหละ
แม่นแม่น
ขี่ไปแบบนี้แหละ
เออ ๆ ๆ
ก็คือทางบ่าวบุญไปแปลงให้แล้วเบิดล้านกว่าเลย
ยังบ่อันนั้นอยู่เนาะ
อืม
เราไปแปลงก่อนอีกหั้นก็เบิดล้านปลาย
อืม
หลังจากเอามานำหมู่นะ
ก็โฮมซื้อคันใหม่ก็ได้คันใหม่เนาะ
เบิดล้านปลายเบิดล้านปลายแล้วมา
อืม
มาเพอีก ทางบ่าวบุญ เพิ่นเอาไปแปลงให้อีก ว่าลีนมันย้อยมันรั่วเดะ เอาไปแปลงอีกก็เบิดล้านห้าแสนสามสิบพัน
โอ้
เอานมให้เพิ่นกิน
โดย
อาบน้ำเนาะ
ดีแล้ว โดย
โดย โดย อะจั่งใดก็ให้ทางบ่าวพัดเพิ่นหาอาบน้ำอาบในไปดินใหม่บัดนี้เนาะ
เราก็ โดย
โดย โดย อะ จั่งใดก็สบายดีเด้อบ่าวพัดโดี
สบายด
ย
โดย ๆ เนาะ
โดย
โดยเพื่อนพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ทางสนวนก็สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสู่คนสู่คนเนาะทางบ่าวพัดเพิ่นก็สิไปเวียกไปงานเด้อว่าไปเอาดินเข้าบ้านใหม่พ่อพี่น้องเอ้ยโดยจั่งใดก็ดีมกดีใจนำเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสู่คนสู่คนก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดี